เธอก็รู้ว่าต้องทำยังไง ห้ามมีเพื่อน ห้ามมีความสัมพันธ์ สิ่งที่เราทำมันสำคัญมาก ถ้ารัฐล้มเหลว สิ่งเดียวที่เหลือก็คือชาร์เตอร์
สายลับที่ถูกฝึกมาอย่างดีที่สุด
It's a bigger operation.
ไม่เอ็นเอียงทางการเมือง
What's with all the speculation?
ไม่ภักดีต่อประเทศชาติ
Time to make a statement.
ร่วมมือกันเพื่อรักษาความสงบในโลกอันแสนวุ่นวาย
Time to free my mind of limitation.
ฝ่ายต้อนรับมีกันกี่คนล่ะ
มี6 คน
Finesse the majors, that's my form of reparations. They said you can't slide, you're a treasure to the nation.
ไม่แฟร์เท่าไหร่เลยนะ
เธอมีอารมณ์ขันขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
Alright.
ฮาร์ทเปรียบเสมือนขุมอำนาจของชาร์เตอร์ อำนาจของมันทำให้ตลาดหุ้นล้มหรือทำเครื่องบินตกได้เลย ถ้าได้ครอบครองฮาร์ทก็เหมือนได้ครองโลก
แจ็คช่วยฉันหน่อย
หาทางออกให้อยู่ เราโดนเจาะ
เกิดอะไรขึ้น
ระบบออฟไลน์หมดเลย เราเสียฮาร์ทไปแล้ว
ทีนี้ก็ฟังคำสั่งฉันซะ
เธอเป็นภัยต่อเรา ไม่รู้จะไว้ใจเธอได้ไหม ฉันขอถอดเธอออกเรเชล
ฉันไม่สน เราไม่รู้ว่าพวกนั้นทำอะไรได้บ้าง ฉันต้องปิดมันให้หมด
จัดไป
This is what I mean, y'all. Buffalo stance on my Nina Cherry. They wanna see the Michael that they see on telly. You man just remind me of my girl, why you never ready?
เธอคิดว่าเธอรู้ทุกอย่าง แต่โลกกำลังจะได้รู้ความจริงแล้ว
ฉันจะตามล่าเธอ ไม่ว่ามีฮาร์ทหรือไม่
โอกาสสำเร็จลดหวบเลย
เพราะคุณไม่มีจินตนาการต่างหากล่ะ
This is what, this is what, this is what I mean, y'all.